เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
ต้นข่าวแรกข่าวดีกันก่อนเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เข้าพิธีมงคลสมรสกันแล้วนะคะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
เฮ้ยไทย
แล้วก็ได้สินสอดเยอะมากเลยภายในงานนักข่าวนี่ไปสอดส่อง
ค่ะ
ฮะ
กัน
นั
จริงเหรอ
มา
่
ใช่แล้วค่ะสำหรับงานแต่งงานนะคะของนิวชัยพลจูเลียตภูพัฒน์นะคะแล้วก็เมษากิติมาวงศ์สวัสดิ์นะคะซึ่งภายในงานน่ะอิ่มเอมไปด้วยความสุขค่ะทั้งสองครอบครัวนะคะมาเป็นสักขีพยานกันแล้วก็เฉพาะกลุ่มเพื่อนสนิทเท่านั้นเพราะว่าต้องจัดงานในมาตรการนะคะของโควิด
น ค่ะ
สิบเก้า ของเราเนาะแต่ในงานนี้บรรยากาศชื่นมื่นจริงๆค่ะนะคะมีพี่วิลลี่แล้วก็พี่เยหลีนะคะแม็กอินทอสเนี่ยนะรับหน้าที่เป็นประธานการสู่ขอด้วยนะคะ
ค่ะ อื ม
ส่วนในงานฉลองมงคลสมรสในครั้งนี้นิวแล้วก็น้องเมษาเขาบอกว่าสำหรับงานเลี้ยงนะเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
รอสถานการณ์โควิดคลี่คลายก่อนเดี๋ยวจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีงานเลี้ยงสำหรับแขกต่างๆเมื่อไหร่นะคะหลังมาตรการหรือว่าหลังสถานการณ์คลี่คลายแต่หลายคนโฟกัสรูปนี้นิดนึงนี่
อืม
เอ้ย
ต้องบอกเลยนะคะว่าสินสอดเนี่ยนะคะเตะตาต้องใจมากแหวนเพชรสิบสองกะรัตเงินสดชุดเครื่องเพชรและอื่นๆถือว่าสินสอด
ค่ะ
เฮ้ย
อลังการมาก
คุณเห็นแหวนไหมใหญ่กว่าลูกแก้วที่บ้านฉันอีกอ่ะ
ใหญ่ม
คุณ
เกินไป
ากเออ
สิบสองกะรัต
ใหญ่มาก
ต้องใหญ่แบบ
ใช่
แต่ว่าเธอที่เคยไปลองสิบกะลัดมานะ
นี้
เออ
โอ้โห เต็มนิ้วเลยแล้วนี่
ค่ะ
ใช่ไหม
สิบสองกะลัด
สิบสอง
โอ้โห เอามาเป็นจี้ได้เลยนะคะคุณผู้
อ่ะ ใช่ต้อง
อืม
ชม
บอกว่านะคะสินสอดเนี่ยนะคะก็สมฐานะทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเลยทีเดียวนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความหวานนะคะประจำปีเลยเนาะแม่เพราะว่า
ค่ะ ใช่ประจำปี
จริง
ประจำปีเลยเนาะแม่เนาะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าแหวนเพชรเนี่ยเรา
เออ
ทำไมคะ
มองว่าโอ้โหใหญ่อลังการจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย
โอ้จริง ค่ะว่า
อืม
ครอบครัวของน้องเมษา
อืม
รวยมาก
อ๋
เฮ้ย
รวยระดับประเทศเลยนะดู
อ
เฮ้ยยังไงยังไง
นามสกุลซะก่อนวงสวัสดิ์นะคุณคะนี่คือแบบรวยระดับประเทศรายชื่อเขาติดท็อปของประเทศเลยนะ
ใช่ใช่วงสวัสดิ์ใช่ อ
เฮ้
อื
ย
ม
ภิมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเคยคบหาดูใจกันมาก่อนเนาะแล้วเขา
เฮ้ยจริงดิ
ค่ะ
ก็เลิกกันไปสองปีแล้วเขาก็กลับ
อืม
อ๋อ
มานะคะคบกันใหม่จนกระทั่งคลิกกันสุดท้ายแต่งงานกันนะคะ
เฮ้ยน่ารักว่ามี
อืม
อืม
ความแล้วไปแล้วก็กลับมา
ใช่ ใช่
ไม่เหมือนเราเลย
ไปแล้วไง
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับเขา
ไม่กลับ
กันมาเลย
หรือเราที่ไม่กลับ
เรา
อ่าน่าจะเป็นเขา
เออ
<laughs> เออ
เออยังไงล่ะ